Thinking about what we've been through. The world can be a lonely place.
ทริปไต้หวัน สี่ วัน สาม คืน ไปดูกันว่าเบลพาทุกคนไปกินอะไร ไปที่ไหน แล้วก็สายมูห้ามพลาดเลยนะทริปนี้ไปดูกัน
วันนี้นะคะ เราจะไปวัดหลงซานเป็นวัดที่แบบใครมาขอเรื่องความรักคือเขาดังมากๆ ธุรกิจก็ดังแบบหลายเรื่องมากแต่นี่จะไปแก้บนให้โชยุนะคะ เพราะเราเราโชยุแบบโดนหมากัดอะเราได้แบบบนไว้ โอเคงั้นเราก็จะไปแก้บนให้น้องหมาแล้วกัน แล้วก็นี่จะไปขอเรื่องความรัก
ขอเรื่องความรักนะคะ ต้องมีคู่แล้ว
เขาดังมากทุกคนไปไปวัดนี้กัน จะนั่งบัสสามหนึ่งศูนย์นะคะ ไปลงแบบตรงวัดเลย
เดี๋ยวมาดูกัน
ถึงแล้วนะคะ วัดหลงซาน เขาบอกว่าให้เข้าประตูมังกรแล้วก็ออกประตูเสือ ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะตามหาประตูมังกรก่อน รอบที่แล้วเบลมาไหว้แล้วแต่เบลไม่ได้อ่านรายละเอียดการไหว้มาแบบชัดเจน แต่รอบนี้เราจะแบบชัดเจนมากเราก็จะไหว้ตามตำราที่ถูกต้องเลยนะคะ รอบที่แล้วคือเราก็เดินเข้าไปยกมือไหว้
คราวนี้เราจะจริงจังแล้วนะคะ
แต่ว่าเออเรารอบที่แล้วเราแบบขอขอหลายเรื่องนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราจะแบบจริงจังแต่ไปหาประตูมังกรก่อน โอ้ที่นี่เหมือนญี่ปุ่นเลยอะทุกคนแบบดีจังเนี่ยเราได้มาเต็มเลย สิวเซียนเอยที่เช็ดปากเช็ดตาแมสมาร์คโอ้มาร์คเยอะมาก โอ้ my gosh นึกว่าอยู่เกาหลีอยู่ญี่ปุ่น ย่านนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวแนวแบบเนี่ย คนเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ดู เออแต่ว่ามันก็จะเป็นทางทางเป็นซอยๆ แล้วก็มีร้านเล็กๆ ร้านขายของกระจุกกระจิก แล้วก็คาเฟ่นะคะ ระหว่างทาง แกฉันโดนเพื่อนฉันตกเข้าวงการ Pop Mart เพราะฉันตอนแรกฉันลั่นวาจาว่าฉันจะไม่ซื้อเพราะว่ามันเปลืองเงินนะคะ แต่ว่าฉันซื้ออันนี้มาแล้วแกเดี๋ยวมารอดูคืนนี้ไปแกะที่โรงแรมว่าจะได้ตัวไหน เฮ้ยมันน่ารักจังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปดูแบรนด์เนมนิดนึงนะคะทุกคนคือไม่แน่ใจว่าเท่าที่ปีที่เราเคยมาคือเหมือนจะราคาประมาณไทยเลย ต่างกันอยู่แบบหลักร้อย แต่เราไม่แน่ใจเดี๋ยวขอไปดูอีกรอบว่าแบรนด์เนมที่ไต้หวันแพงกว่าหรือถูกกว่าไทยนะคะทุกคน
รอดูนะ
ถ้าถูกกว่าไทยก็ซื้อถ้าแพงกว่าไทยก็ซื้อที่ไทยเถอะ
จริง ได้ของครบทุกอย่าง
ใช่ปะ ห้างนี้นะคะอยู่ตรงจงซานเหมือนเดิม เป็น Regent Galleria แล้วทุกคนดูแบรนด์ที่เขามีนะใครมาช้อปปิ้งก็มาได้เลย มี Lady M มี Hermes มีเอ่ออะไรนะ Chanel Festive ไม่ไหว Lady M เป็นร้านเค้กที่ดังมาก ๆ ในนิวยอร์กนะคะเบลเคยไปกินแล้ว แล้วที่นี่ก็มีจ้าที่ที่ไทยไม่มีเด้อ โอเค เราจะมาลุ้นกันว่า เราได้อะไร นี่คือเป็นการ unbox Pop Mart กล่องแรกในชีวิต เพราะว่าไม่เคยซื้อเลย กล่องด้านข้างมันจะมีแบบ
ว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวจะ insert ให้ดูเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบดิสนีย์ข้างในเป็นเรื่องต่างๆ
อ่า
มีเรื่อง Patch ปะเหมือนดาเมเชียนที่ แล้วก็มีจิงเกอร์เบล แมวมารี มีพี่น้อง
โอแบมบี้โดนัลด์ดักดัมโบแล้วก็สติชนะคะ
ขอดูก่อนอยากได้อะไรสุด
อ่ะอยากได้อะไรสุด
อยากได้โดนัลด์ดัก มารี แบมบี้อยากได้ทุกอันอะอ่ะโอ้ยมีการ์ดให้ด้วย
มีการ์ดการ์ดบอกนะได้อะไร
เฮ้ยการ์ดบอกเลยเหรอ
ใช่การ์ดบอกเลย
การ์ดบอกเลยเหรอ อ่ะงั้นได้พินอคคิโอดิ
โอ้ยได้พี่นอคิโอ
โอเคชอบ
โอเคดี
อ๋อคือการ์ดมันบอกเลยเหรอเอ้า
ใช่ที่บอกการ์ดบอกเลย
อ๋อแล้วจะห่อทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่มันก็แบบเวลาขายกล่อง
โอ้ยพินอคคิโอก็น่ารักสีน้ำตาลปะ
โอ้ยน่ารักเดี๋ยวนะ Oh my god so cute
เฮ้ยแต่มันน่ารักจริงอ่ะ
มือมันน่ารักจริง
ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนที่เป็นสายรุ้งอะเนาะที่คนเขาชอบมาถ่ายกันแบบถ่ายข้ามถนน feel feel นี้มันเป็นเหมือนแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่ง
อร่อยมาก
อร่อย รสชาติมันจะแบบมันบอกไม่ถูกจริงๆเพราะรอบที่แล้วที่เบลมากินอะมันก็อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้มันจะมีความแบบอมเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็แบบเค็มๆมันๆหอมอะไรสักอย่างคือมันแบบไม่ใช่รสชาติที่กินปกติสุขอะ
อืม อืมมัน
มันรสชาติใหม่ที่เราแบบเพิ่งค้นพบเจอเว้ย
มันเหมือนแบบกลิ่นปลาแห้ง
เออเออแบบ
อะไรสักอย่างอ่ะ
เออ feel นั้นต้องมาลองเองนะคะบะหมี่อาจง
อืม
เดี๋ยวจะนั่งรถเมล์ไปสายสองห้าเจ็ดนะคะ ไปไปแถวย่านย่านแบบจงซานใกล้ๆเหมือนเดิมเพราะเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งเป็นรอบสุดท้ายก่อนกลับไทย ห้างนี้นะคะแบรนด์เนมเยอะมากแล้วก็ไม่มีคนเลย เพราะฉะนั้นของคือเยอะมากนี่ ช็อปมาแล้วมีทุกแบรนด์นะคะ ยกเว้น Chanel กับ Hermes ที่ไม่เห็นแล้วกันก็คือ Fendi Prada Celine Balenciaga มีทุกแบรนด์ Gucci ก็มี โอเค ไป เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ นี่นะคะ สาวสวย Dior ถ้าใครแบบว่ามองหาแบรนด์เนมนะคะ อยากมาช้อปปิ้งที่ไต้หวันแนะนำห้าง Breeze เพราะว่าแบรนด์ครบมาก ครบแบบมีเกือบทุกแบรนด์ยกเว้นแบบ Chanel Hermes อะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปห้างอื่นต่อกัน เรามาช็อปอีกห้างหนึ่งนะคะโซโก้ห้างที่ไทยก็เคยมี แต่อันนี้จะมีหลุยส์วิตตองกับ Chanel ที่ตะกี้ห้างก่อนอันนี้ไม่มี แล้วก็มี Hermes ด้วยนะคะ อร่อยมาก
อร่อยไหม
อันนี้ฮาอูทีก็อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าเราจะไปเอ่ออีกร้านหนึงก่อนนะคะ
ใช่
ก็เลยกินชานมไปเลย แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไป Jiufen ค่ะ
จิ้วเฟิน
นั่งเดี๋ยวนั่งบัสไปนะคะขากลับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เราจะได้นั่งบัสกลับไหม เพราะว่าเขาบอกคนมันจะเยอะ เดี๋ยวลองดู
อาจจะได้นั่งแท็กซี่อาจจะได้
อืม นี่นะคะ เพื่อนตูน
ขอเล่นนะคะจะมาเสี่ยงโชคกัน อะไรดีอ่ะเฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก
มันมีแบบเฟอร์เรโอ
โอ้
วันนั้นรอบที่แล้วฉันเห็น
ไหนอ่ะเข็มฉีดยาปะอ่ะลองโคเรโร่แล้วกัน
ฉันเห็นเข็มฉีดยา
ดูสิ
ปัดกวาดมันลงมาได้ปะ
ไม่ได้อ่ะมันหนักมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบมันในนี่ไว้แล้วอ่ะ นี่จะได้ปะอ้าวอันนี้ดีกว่า
ต้องคีบอย่างเดียวเลยเหรอ
เออ
เออ มันปล่อยเอาไปเถอะ
ไปดีกว่าเปลืองตังค์
Jiufen เนี่ยเป็นหมู่บ้านโบราณที่มีมานานมากๆแล้วนะคะ พอเราลงถึงนะ ก็ขายของของกินเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีของใช้ มีเครื่องประดับขาย มีเสื้อผ้า ของกินคือเยอะมากๆแบบเต็มสองข้างทางเลยแหละแก
ตรงนี้ก็จะแบบเงียบๆนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูแผนที่ดีกว่า โอ้อ่านไม่ออก เหมือนตรงนี้จะเป็นทาง
อา นาวเอส
อืมบ้านถ้าใครจะมา
เนี่ย
Jiufen นะคะ พกร่มมาด้วยนะเพื่อน เพราะว่าแบบเขาบอกฝนตกบ่อยมาก แล้วนี่มันจะเป็นละอองละอองฝนน่ะ ซึ่งถ้าใครโดนก็น่าจะเป็นหวัดกันได้อยู่นะคะทุกคน ก็พกร่มมาด้วยนะจ๊ะร้านนี้เขาขายของที่เป็นแบบ Spirit Away เยอะมาก ไอตัวนี้น่ารักจัง เลือกเยอะนะคะ คุณตูนเนี่ย
มันก็น่ารักอ่ะ
그 많은 얘기가 마주보 하긴 어색한 마음 하얀 종이 위에 yeah. 펜이 닿았으니 용기 내 써내려가 볼게 yeah. 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해 멋은 없어도 나 지금 진지해 장난 아닌데 유치해 미안해 하지만 내 맘 You don't know 그 어떤 세련된 말로도 대신 못해 You don't know 사실 달려가 너를 안고 싶 어 Cause you are
กลืนไปกับ ตรงนั้นก็คือเป็นหมอกหมดเลยนะที่ฟ้าๆน่ะ <laughs> ไอติมถั่วตัดร้านเนี้ยดังมากทุกคน แล้วมีภาษาไทยด้วยนะ ก็รสชาติดีจริงๆ คือไอติมเขาจะมีความหวานๆนะคะ แล้วก็เป็นถั่วตัดเหมือนบ้านเราอะ คล้ายๆกายศาสตร์ แล้วข้างบนก็จะห่อด้วยแป้งนะ
빨리 보고 싶어 난 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백
สามจานร้อยห้าบาทนะคะ มีแบบเต้าหู้ วุ้นเส้น แล้วก็ลูกชิ้นปลานะจ๊ะ ร้านนี้แบบมีแต่คนมารีวิว โอ้ my god หมอกเยอะสุดๆ เหมือนอยู่ฟานซิปัน ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นรถบัสสายเก้าหกห้ากลับซีเหมินติง ศูนย์ผู้ประสบภัย เขาบอกนะว่ารถไหนจะมาตอนกี่โมงกี่นาที ดีจัง อยู่ตรงไหนแล้วอย่างงี้ปะ
อันนี้น่าจะ coming soon จะถึงแล้ว
เออ จะไปชิลิน night market นะคะทุกคน อันเล็กเสี่ยวห้าสิบ อันใหญ่ต้าเจ็ดสิบเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นไง อร่อยไหม
โหกระทะปองเยอะมากเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ
จริง
มีแบบเล่นเกมด้วย ปลาห่วง หางหูลูกใหญ่มากร้านนี้ เนี่ยอันนี้มี อุ้ยราคาดีด้วยมึง มาดูของในเซเว่นอีเลฟเว่นไต้หวันกันว่าเป็นยังไง เหมือนขนม หวานไต้หวันน่ะ แล้วเขามาทำเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ย ก็มีพวกน้ำ ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆ ญี่ปุ่นเกาหลีนะ มีน้ำ อะโวคาโดคือแบบ ใหญ่มากทุกคนดูดิ นี่คือมือเรา อู้ใหญ่มาก อันนี้เหมือนเป็นแบบมันฝรั่งทอดนะคะ ทุกคนนมทอดเหมือนเคยกินแล้วเลยอ่ะ โอ้
ใช่ไหม
มันไม่เห็นจะเป็นนมเลย
มันเป็นแบบเหมือนคัสตาร์ดหน่อยๆวะ
อืม ไส้กรอกและกระเทียม กระเทียมคีบ
อ๋อมันมีสองแบบหนึ่งกีบกับสองกีบ
เราจำเป็นต้องคีบอะไรแบบนี้จริงๆหรอ ว่าว่า put the shrimp into เป็นหยีเป็นปลา เขาบอกว่าเป็นหยีโอ้ยมีปลาหางนกยูงด้วยอะเธอ ได้แล้วค่ะ Easy Card เพิ่มอีกใบหนึ่ง มันน่ารักมากคือลายมันเยอะจริงๆแก
ทั้งหมดนี้ก็เป็น สี่ วัน สาม คืนทริป Taipei ไต้หวันของเบล ก็ถ้าใครอยากดูคลิปสั้นๆนะคะ ก็ฝากไปดูใน TikTok กันด้วย ถ้าใครอยากดูเป็นอัลบั้มก็ Facebook Page bellephat ได้เลย แล้วถ้าใครอยากดูรูปแบบ Real Time นะคะ ก็ไปตามที่ IG bellephat ได้เลย ถ้าใครอยากทำคลิปอะไรอีก ไปไปเที่ยวประเทศไหนอีกนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ไปละ บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้านะ